สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 53 ประเด็นสาระในส่วนของพืชเศรษฐกิจ มังคุดซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่พี่น้องเกษตรกรก็ได้ย้ำมาตลอดนะครับว่าในทุกวันพุธเนี่ยอย่าลืมเรื่องมังคุดเพราะมังคุดยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของพี่น้องชาวสวน พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของวันนี้ประเด็นที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องของคำถามที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาในหลายประเด็น แต่รวมๆกันแล้วนั่นก็คือด้วยความรักความห่วงใยในพืชเศรษฐกิจตัวนี้เพราะมังคุดก็เป็นราชินีแห่งผลไม้นั่นก็คือเราอยากจะใส่ปุ๋ยเราจะใส่ได้แล้วหรือยัง แล้วควรจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีหรืออินทรีย์เคมีและถ้าเราจะใส่ควรจะใส่สูตรอะไร ในสภาวะตรงนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราคงไม่ได้มีคำตอบทันทีหรอกแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจนั่นก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตของมังคุด กับปริมาณความต้องการธาตุอาหารของมังคุด คือประเด็นนั้นผมพยายามที่จะนำเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าการออกดอกของมังคุดนั้น เขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างยาวนานอาจจะ3เดือนครึ่ง4เดือนหรือ6เดือนหรือ7เดือน ดังนั้นเราจึงเห็นว่ามังคุดที่ออกดอกมาแล้วในรุ่นแรก จะออกดอกจากใบแก่ซึ่งเคยแตกใบอ่อนเมื่อเดือนพฤษภาหรือเดือนมิถุนายนในฤดูกาลที่ผ่านมา อันนี้เป็นการยืนยันในหลักการ ในส่วนที่2ความต้องการในปริมาณธาตุอาหารนั้นเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะช้าและให้เข้าใจต่อไปว่าในการใช้ปริมาณธาตุอาหารนั้นก็เปรียบกับเปลี่ยนเหมือนไม้ผลอื่นๆทุกชนิดเพียงแต่แตกต่างกันในลักษณะของกรอบระยะเวลา ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นที่ท่านถามมาก่อนนะครับว่า มังคุด อยากจะใส่ปุ๋ย เราใส่ได้แล้วหรือยังประเด็นคำตอบก็คือในกรณีของการที่เราจะใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็ตามนะครับนั่นคือการเติมปริมาณธาตุอาหารลงไปในดิน การเติมธาตุอาหารลงไปในดินนั้นเราก็จะมี2ส่วนคือส่วนที่1คือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ ก็จะไปปรับโครงสร้างทางกายภาพทำให้ดินโปร่งร่วนซุยระบายอากาศระบายน้ำได้ดีมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ รากทำงานได้ดี นั่นคือส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ ในส่วนของปุ๋ยเคมีก็คือการเติมธาตุอาหารหลัก บางครั้งก็จะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ก็อย่างกรณีปุ๋ยเคมี ก็จะเป็นฟูจิเทค ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ปุ๋ยกระต่าย ปุ๋ยชารี หรือในส่วนของปุ๋ยตราหญิงงาม ซึ่งในส่วนของปุ๋ยเคมีตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นอินทรีย์เคมี ก็คือมีปริมาณธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสอยู่ในปริมาณที่ต่ำ แล้วก็มีอินทรีย์เคมี มีอินทรีย์วัตถุเป็นตัวฟิลเลอร์ ซึ่งก็จะต้องมีเป็นไปตามตัวระเบียบกฎหมาย ซึ่งเราชาวสวนก็จะประหยัดขึ้น นี่คือในลักษณะ แต่ว่าในส่วนของการที่เราจะนำมาใส่กับมังคุดนั้นเป็นด้านของเทคนิค เราต้องเข้าใจครับว่าเมื่อเราใส่ปุ๋ยลงไปในดิน การทำหน้าที่ของธาตุอาหารต่างๆ หรืออินทรีย์วัตถุต่างๆ เหล่านั้นเขาก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ แตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะมังคุดเนี่ยเป็นพืชที่มีระบบรากลึก การทำงานของเขานั้นก็ค่อนข้างจะช้า เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อไปว่า การให้ธาตุอาหารลงไปในวันนี้ จะไม่ได้เป็นประโยชน์วันนี้ทันที แต่เขาก็จะค่อยๆเป็นประโยชน์ไปอย่างช้าๆ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรา ตั้งประเด็นคำถามว่าเราจะใส่ปุ๋ยมังคุด วันนี้ก็ต้องมีคำถามต่อไปว่า แล้วในส่วนของมังคุดในสวนของพี่น้องชาวสวนเนี่ย มันจะมีสภาวะที่แตกต่างกัน กรณีแรก มังคุดนั้นออกดอกมาแล้ว ดอกเพียงพอแล้ว ถ้าอย่างนี้เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ท่านจะใส่ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ ร่วมกับปุ๋ยเคมี ท่านก็ทำได้ ท่านจะใส่ปุ๋ยเคมี หรือจะเป็นอินทรีย์เคมี ท่านก็สามารถที่จะใส่ได้ แล้วก็สามารถใส่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจครับว่าการผลิตมังคุด มังคุดผลจะโตได้ เป็นมังคุดเพื่อการส่งออกต่างประเทศ หรือจะเป็นตลาดมังคุดคุณภาพภายในประเทศก็ตาม มังคุดผลจะโต ผลใหญ่หูเขียวนะครับ ก็ต้องมาจากดอกที่โตหรือดอกที่ใหญ่ มังคุดที่จะเป็นดอกใหญ่ก็ต้องมา จากมังคุดที่มีคุณภาพใบที่ดี มีการเก็บสะสมความสมบูรณ์มาอย่างยาวนาน มังคุดที่ออกมาจะเป็นดอกใหญ่ก็ต้องเป็นดอกเดี่ยว ซึ่งดอกเดี่ยวนั้นก็มาจากการบริหารจัดการมังคุดใบแก่ ถ้าเราจัดการถูกต้องเขาจะเป็นดอกเดี่ยว อาจจะพนมมือหรืออาจจะเป็นเม็ดออกมาเลย แต่เป็นดอกเดียว ดอกโตก็คือผลโต ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เราเป็นคำตอบณเวลานี้ก็คือเมื่อเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องมีความต้องการที่จะให้ดอกนั้นโตเราก็ต้องเริ่มใส่ตั้งแต่หลังจากดอกออกมาแล้วเพียงพอ นี่คือประเด็นนะครับในด้านของ กลุ่มแรก กลุ่มที่2ครับวันนี้ อาจจะมีดอกภายในทรงพุ่มแล้วก็ปนใบอ่อนด้านนอก ซึ่ง ดอกที่เป็นดอกภายในทรงพุ่มนั้นอาจจะมีปริมาณมากบ้างน้อยบ้าง แต่นั่นหมายความว่าเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตแล้วออกดอกมาแล้วตาใบ เปลี่ยนจากตาดอกมาเป็นตาใบก็เท่ากับว่าเราก็ต้องบำรุงต่อไปทีนี้ในการบำรุงตรงนี้เราจะต้องบำรุงทั้ง ดอกและใบ ซึ่งในส่วนของ ต้องเข้าใจต่อไปว่า ตาใบและตาดอกเป็นกลุ่มตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้น ความต้องการในส่วนของปริมาณธาตุอาหารในส่วนของมังคุด ก็จะเป็นไปตามสัดส่วนก็คือต้องการปริมาณไนโตรเจนที่ค่อนข้างจะสูง ในส่วนของฟอสฟอรัสก็จะมีปริมาณที่ต่ำ และก็โพแทสเซียมก็จะต้องการปริมาณที่สูง ดังนั้นในส่วนของสูตรทั่วๆไปนะครับจึงเป็นสูตรที่ตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวท้ายสูงยกตัวอย่างเช่น 15 5 20 15 9 20 อันนี้ก็จะเป็นสูตรสำเร็จที่เขาได้มีงานวิจัยนะครับเป็นโครงการพัฒนา ของ ประเทศไทยที่ได้ร่วมกับทางออสเตรเลีย ก็คือหาสูตรที่เหมาะสมกับมังคุด แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าณวันนี้เวลานี้มังคุดเหล่านี้เนี่ยต้องการปริมาณไนโตรเจนที่สูง และก็ต้องไปบำรุงทั้งดอกและผลเราก็อาจจะเลือกเอาในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอ อยากจะให้นำเรียนอย่างนี้ว่าการใส่ปุ๋ย ในมังคุดก็คือการเติมปริมาณธาตุอาหารลงไปในดิน มังคุดเองเขาก็จะใช้ในส่วนของโครงสร้างทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีไปเพื่อการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็เป็นไปอย่างช้าๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของคำตอบ ในกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณไนโตรเจนเข้าไปอีกเพิ่มปริมาณธาตุอาหารเข้าไปอีก ในกรณีคำว่าธาตุอาหารหรือจุลธาตุอย่างเช่นในกลุ่มของปุ๋ยยูเรีย 4600 เอาไปร่วมกับในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินเช่น TK ซอย 1 TK ซอย 2 นะครับ TK พัดหรือจะเป็นตัวเซอร์คอน นั่นคือการเติมลงไปเพื่อที่จะไปเพิ่มจุลินธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ทีนี้ในกรณีที่3ครับเป็นกรณีที่ เรา บำรุงใบเราจัดการใบมาตั้งแต่เดือนกันยาเดือนตุลา ที่เขามีการแตกใบอ่อน พอแตกใบอ่อนเสร็จถึงณเวลานี้ เราก็จะเริ่มเห็นว่าใบเพสลาดติดแก่เริ่มเห็นการออกดอกซึ่งผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าในพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยบางครั้ง ดอกที่ออกจะเป็นการออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในก็ได้ เมื่อใบด้านนอกมีอายุครบ2 เดือนหรืออาจจะออกจากใบ เพสลาดติดแก่ที่อยู่ด้านนอกก็ได้ เมื่อใบมีอายุ3 เดือนครึ่ง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้ ถามต่อไปว่าเราอยากจะใส่ปุ๋ย เราก็ใส่ได้ นะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเติมปริมาณธาตุอาหารแต่ไม่ได้ใส่เพื่อไปส่งเสริมการออกดอกของเขานะครับ การออกดอกของมังคุดต้องเข้าใจว่าเขาย้อน ไปอีกประมาณ2 เดือน3 เดือน4 เดือน ฉะนั้นเราจะใส่ปุ๋ยวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมองว่าวันนี้หรืออนาคตข้างหน้า เราต้องการอะไร ต้องการขนาดต้องการให้ดอกโตต้องการให้ผลโตเราก็ใส่ได้ ในกรณีการที่เราจะตัดสินใจใส่นั้น บางครั้งเนี่ยเราจะต้องมาดูองค์ประกอบว่าวันนี้ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ย หวังว่าให้เขาออกดอกเพิ่มขึ้นคำตอบคือไม่ใช่ครับสำหรับในกลุ่มนี้ การที่เขาจะออกดอกได้ในปริมาณที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นนั้นมาจากองค์ประกอบที่เขาได้เก็บสะสมความสมบูรณ์มาการควบคุมปริมาณน้ำการบริหารจัดการน้ำ นั่นคือปัจจัยหลักดังนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยถามถึงความจำเป็นก็ตอบได้ว่าไม่มีความจำเป็น ที่เราจะไปใส่เพื่อเพิ่มปริมาณดอก อ้าวแล้วจะให้ใส่เมื่อไหร่ล่ะเราก็ต้องเข้าใจต่อไปว่าในเมื่อเราดูแลมาดีพอแล้วเขาออกดอกได้แล้วหลังจากออกดอกแล้วสิครับ เมื่อดอกออกมาระดับหนึ่งปริมาณพอแล้วเราพอใจกับปริมาณดอกเราก็จะเพิ่มปริมาณการใส่ปุ๋ยเข้าไป ทั้งอินทรีย์อาจจะเป็นขี้ไก่ขี้นกกระทาหรือปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆปุ๋ยเคมีเราก็ใส่เข้าไปหรือจะเลือกอินทรีย์เคมีก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราสามารถที่จะไปใส่หลังจากที่เขาออกดอก เพียงพอแล้ว ถามว่าเอาแล้วทำไมจะต้องไปใส่ตอนนั้นคือในเวลานี้นี่นะครับการบริหารจัดการคือเราต้องเข้าใจว่าปุ๋ยนั้นต้นทุนเขาสูง การที่จะให้ปุ๋ยแตกตัวมีประสิทธิภาพเราก็จะต้องมีการให้น้ำอย่างเพียงพอเพราะน้ำจะเป็นตัวทำให้ปุ๋ยเกิดการแตกตัวมีการละลายแตกตัวแล้วก็ซึมลงไปสู่ระบบรากเข้าสู่ต้นมังคุด ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยตอบ กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อการ ประหยัดประโยชน์และก็ประสิทธิภาพว่ากลุ่มนี้เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ในเวลานี้จนกว่าดอกพอแล้วและเมื่อดอกพอแล้วเราจะใส่เท่าไหร่เราก็ใส่ได้และจังหวะตรงนั้นเป็นจังหวะที่เราเพิ่มปริมาณน้ำมีคำถามต่อไปอีกครับว่าแล้วในส่วนของมังคุดเนี่ย อินทรีย์ เราใส่ได้เลย แล้วมันไม่ร่วงเหรอ คือถ้าตราบใดก็ตามอยู่ในระยะดอก จะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นในด้านของ ผลเสียคือบางท่านอาจจะกล่าวกันว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันดอกร่วงเดี๋ยวมันผลร่วง จริงๆแล้วคงไม่ใช่ครับ แต่มันมีเงื่อนไขซึ่งถึงเวลาตรงนั้นแล้วผมก็จะอธิบายให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นต่อมาก็คือ แล้วในส่วนของปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยคลอไรด์หรือจะเป็นซัลเฟต คือต้องเข้าใจครับว่าในส่วนของมังคุดเนี่ยเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึก ท่านจะเลือกปุ๋ยต้นทุนต่ำ ท่านสามารถเลือกได้ปุ๋ยคลอไรด์ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้กับมังคุดกับไม้ผลอื่นๆเราไม่ได้เป็นไปในลักษณะของกระแสว่าจะต้องใส่ปุ๋ยซัลเฟต 100% สำหรับมังคุดปุ๋ยคลอไรด์การให้น้ำเยอะ น้ำจะเป็นตัวนำพาเอาคลอไรด์ให้ไหลไปกับน้ำแล้วหลุดออกไปจากในส่วนของพืช นี่คือประเด็นต่อมาที่ท่านตั้งคำถามถามว่าที่ถามเนี่ยเพราะอะไรเพราะต้นทุนต่ำกว่า นะครับ นี่เป็นประเด็นที่เราก็อธิบาย ในส่วนของการที่เราจะใส่ปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพ กรณีระหว่างภายในโคนต้น ใบเยอะแยะเต็มไปหมดใบปกคลุมไปหมดเราก็คิดว่าอย่างน้อย เราหว่านปุ๋ยลงไปแล้วเดี๋ยวใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย พี่น้องเกษตรกรครับเราเคยมีงานวิจัยเรื่องนี้ทดสอบแล้วก็ทำการศึกษาจนหาคำตอบได้ว่าถ้าในกรณีที่ท่านต้องการที่จะใส่ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพให้มังคุดออกดอกให้มังคุดผลโตไว ท่านจะต้องนำเอาเศษใบไปกองเป็นวงแหวนรอบนอก คือที่ชายทรงพุ่มรอบนอกส่วนภายในให้โปร่งโล่งให้โล่งคือให้น้ำอากาศมีโอกาสถ่ายเทปุ๋ยก็สามารถที่จะอยู่ภายในทรงพุ่มได้ เหมือนกับเป็นการกระตุ้นระบบรากให้มีการทำงาน นี่เป็นเรื่องที่เรายังคงยืนยันอาจจะแตกต่างจากความคิดของ บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านแต่นี่เป็นงานวิจัย เราเปรียบเทียบเลยแล้วเขาระหว่างใบที่เต็มโคนกับ ใบที่เราคลาดออกไปไว้เป็นวงแหวนนอกทรงเพื่อปกป้องอุณหภูมิความร้อนความแห้งแล้งส่วนภายในนั้นเราก็ให้เต็มที่ในลักษณะของความโปร่งความโล่ง ผล เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าดอกก็โตเร็วกว่าผลก็โตเร็วกว่านะครับอันนี้คือยืนยันได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการคือทำภายในโคนทรงพุ่มให้โปร่ง ประการต่อมา ในอัตราการให้ ก็ต้องอยู่ที่ต้นทุนและอยู่ที่ศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรเราก็คงจะปรับเปลี่ยนครับเมื่อก่อนนี้เราให้ปุ๋ยมาก กับมังคุด เดี๋ยวนี้เราให้ปุ๋ยน้อยลงแต่ถี่ ผมยกตัวอย่างเช่นเรามีมังคุดสัก 30-40 ปี เราก็จัดการเปิดโคนออก บางครั้งเราก็เปิดตั้งแต่สมัยดึงดอกแล้วนะครับเราก็ใส่ขี้ไก่ขี้ไก่ก็ประมาณ4ถุงโดยประมาณหรือขี้ไข่ไก่นกกระทาอะไรก็ประมาณนั้นนะครับปุ๋ยอินทรีย์ เราใส่มากก็เป็นผลดีครับ คือต้องเข้าใจว่า เราจะใส่ทั้งเติมปริมาณธาตุอาหารด้วยแล้วก็เติมในส่วนของโครงสร้างทางกายภาพอาจจะ4ถุงหรือ6ถุงถุงก็ประมาณ10กิโลโดยประมาณ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีล่ะ ต้นขนาดนี้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะใส่ปุ๋ยกิโลหนึ่งต่อเดือน นะครับเราอาจจะแยกเป็นสัก ครึ่งกิโลต่อ ทุก10วันหรือ15วัน เราก็สามารถที่จะแยกประเด็นตรงนี้ได้ นี่คือในลักษณะของการใส่ ในเรื่องของการลง สิ่งที่จะไปเพิ่มเติมคือการลาดสารอาหารทางดิน จะเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เพื่อป้องกันภัยหนาวป้องกันการหลุดร่วงป้องกันผลแตกต้องการให้ดอกสมบูรณ์ เราก็จะไปร่วมกับปุ๋ยยูเรีย 4600 แล้วก็ราดลงไปในทางดิน มีคำแนะนำจากห้างส่วนจำกัดทีมเกษตรว่าเราจะต้องลงปริมาณธาตุอาหารลงไปก่อนคือหมายความว่าก่อนใส่ปุ๋ยเราจะลงธาตุอาหารทางดินก่อน ยูเรียก็จะเป็นตัวนำธาตุอาหารเข้าไปหลังจากนั้นเราค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ตรงนี้เปรียบเสมือนกับการเอาคนหรือพนักงานเนี่ยลงไปประจำอยู่ในพื้นดินก่อนพอธาตุอาหารลงมาเขาก็จะลำเลียงไปสู่การอย่างเป็นระบบนี่คือส่วนของการให้ในลักษณะ ต้องให้เข้าใจครับว่าถ้าในกรณีความรวดเร็วของการ ใส่ปุ๋ย ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าท่านนำเอาปุ๋ยละลายน้ำ ร่วมกับอาหารเสริมทางดิน ซึ่งเขามีคีเลตห่อหุ้มในรูปของฟีโนลิก ภายในระยะเวลา7วัน10วันเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์เพราะเขาแตกตัวไปกับน้ำ นั่นคือส่วนของความเร็วแต่ถ้าในกรณีที่เป็นปุ๋ยเม็ด ถ้าเป็นปุ๋ยซัลเฟตก็จะแตกตัวเร็วถ้าเป็นปุ๋ยคลอไรด์ก็จะแตกตัวช้าแต่ก็อยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นในปุ๋ยเหล่านี้จะค่อยๆทำหน้าที่ของตัวเองค่อยๆแตกตัวไปตามปริมาณน้ำที่เราให้ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึง15วันหรือ20วัน จึงจะเคลื่อนตัวขึ้นไปสู่ใบเข้าไปเป็นประโยชน์กับพืชกับมังคุด ความช้าก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นจึงอาจจะมีการปรับปรุงเทคนิค อย่างเช่นกรณีเราต้องการให้ดอกโตเร็ว ต้องการประโยชน์ตรงนี้เร็ว เราก็จะมีการราดอาหารเสริมทางดินเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมีการใช้ปุ๋ยทางระบบท่อหรือทางระบบน้ำ อย่างเช่นในปัจจุบันชาลีเฟสเฟอร์ติก็มีปุ๋ยทางระบบน้ำ หรือท่านจะเอาปุ๋ยทางใบมาละลายในธาตุอาหารในน้ำแล้วก็เอาไปราดในโคน หรือถ้าท่านที่มีระบบปุ๋ยทางท่อ ท่านก็จะใช้ปุ๋ยที่ละลายหมด อย่างเช่นปุ๋ยของกระต่ายนะครับบลูหรือจะเป็นเรือใบไข่มุกที่เขาละลายหมด ปุ๋ยชาลีละลายหมด แล้วก็ส่งเข้าไปทางท่อ อันนี้เป็นการเติมเข้าไปเพื่อให้ได้ประโยชน์เร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่เป็นเทคนิค ซึ่งล้วนแต่จะไปได้เกิดประโยชน์กับดอกที่โต เพราะดอกที่โตก็คือผลมังคุดก็จะโต ถ้าดอกเล็กผลมังคุดก็จะเล็กตาม เพราะฉะนั้นการพัฒนาในเรื่องของการที่จะเป็นคำตอบ มันมีหลักการอยู่ตรงท้ายรายการที่ผมอยากสรุปว่า ประการแรก ถามท่านกลับไปว่าปริมาณดอกท่านพอใจแล้วหรือยัง ถ้าท่านพอใจท่านให้ได้เต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีในบริษัทที่ได้ให้การสนับสนุนรายการของเราก็มีครบนะครับ มีมากมาย จะเป็นปุ๋ยฟูจิเทคนะครับ จะเป็นปุ๋ยของตราหญิงงาม ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ปุ๋ยกระต่าย ปุ๋ยชาลี มีครบ ในกลุ่มของธาตุอาหารทางดินก็จะเป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรใน TK ซอยต่างๆ เป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 มีเซอร์คอน มี TK ซอย 5 ในด้านของอินทรีย์เคมีก็จะมีครบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นคือ ถ้าดอกพอแล้วท่านใส่ให้เต็มที่ ถ้าต้องการให้เร็วขึ้นมาอีกก็ให้ไปทางระบบน้ำ ในส่วนของ หลักการที่2คือเป็นลักษณะของดอกที่ออกมาแล้วปนใบ ถ้าในกรณีนี้ เราต้องเข้าใจครับว่าถ้า เรารู้ ว่าปริมาณดอกเป็นใบแก่ ที่อยู่ภายใน และในส่วนของขณะที่ดอกออกใบอ่อนก็เริ่มมา ถ้า ใบอ่อนนั้นยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่ เรายังคงไม่ใส่ปุ๋ย เราจะต้องรอจนชัดเจนแล้วว่าใบอ่อนที่ออกมานั้นเป็นใบอ่อนแน่นอน 100% เพราะอะไร เพราะถ้าเราให้น้ำเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้องให้น้ำเต็มที่ ถ้าให้น้ำเต็มที่บางครั้งไอ้ตาดอกที่ออกมาเนี่ยมาเจออากาศบีบเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตาใบ แต่ว่าถ้าบางครั้ง อย่างเวลานี้เนี่ยนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตาใบที่พัฒนาอาจจะย้อนกลับไปเป็นตาดอกได้ ดังนั้นจึงเป็นคำตอบว่าเรายังไม่ควรจะใส่ รอให้เขาชัดเจนก่อนว่าใบก็คือใบดอกก็คือดอก เราจึงจะค่อยๆใส่ ประการที่ 3 ปริมาณของดอกที่ ออกมาแล้วในระดับหนึ่งจากใบแก่ที่แตกเมื่อกันยาตุลา ความจำเป็นตรงนี้เราอยู่ในระยะของการบังคับน้ำ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งดอกหรือต้องการใส่ปุ๋ยเพราะการออกดอกของมังคุดนั่นคือการใช้ความสมบูรณ์จากเมื่อ3เดือนที่ผ่านมา หรือ2เดือนครึ่งหรือ3เดือนที่ผ่านมา จึงไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใส่ขณะนี้รอให้ดอกพอก่อนแล้วค่อยไปใส่ ส่วนในกรณีสุดท้ายครับแตกใบอ่อนแล้ว แตกใบอ่อนมา ขณะนี้ใบกำลังกลางเต็มที่ใบกำลังโตกรณีนี้ท่านใส่ได้ทุกอย่าง นะครับท่านใส่ให้ได้เต็มที่น้ำให้มากที่สุด ธาตุอาหารใส่ตามกำลังที่ท่านมีอยู่ ถ้าท่านดูแลได้ดี ธาตุอาหารเพียงพอน้ำเพียงพอ จำได้นะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์เคยบอกกับเราไว้ว่า มังคุดที่มันพลาดแตกใบอ่อนเนี่ย เราจะต้องดันปุ๋ย คำว่าดันปุ๋ยคือใส่ในปริมาณที่มาก ดันน้ำก็คือให้น้ำในปริมาณที่มากมังคุดจะแก่ไวใบมังคุดจะแก่เร็วแล้วเขาก็จะออกดอกได้เร็ว ทีนี้ในการตรงนี้เนี่ยมันจะมี2กรณีในรายละเอียดก็คือ ถ้าเขาแตก 100% ท่านต้องใช้เวลาอย่างน้อย3เดือนถึง4เดือน แต่ถ้าหากว่ามังคุดต้นนั้น แตกใบอ่อนแค่ 50% ใบด้านนอกแค่2เดือนใบด้านใน ที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็สามารถที่จะออกดอกได้เพราะฉะนั้น จึงเป็นคำตอบในส่วนของตรงนี้ว่า ถ้าในกรณีที่เกิดการผิดพลาดท่านให้ได้เต็มที่ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ๋ยสูตรอะไรก็ตาม นี่คือประเด็นสาระกับคำตอบในเรื่องของสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรถามมาวันนี้อยากจะใส่ปุ๋ยควรจะใส่ปุ๋ยอะไรจะใส่สูตรอะไรดี และใส่อย่างไรนี่คือคำตอบสำหรับคลิปนี้